กามเปรียบด้วยชิ้นเนื้อคาปากคารืหาบาดีเปรียบเหมือนแรงหรือเหี่ยวหรือนกตะกุมก็ตามตัวหนึ่งคาบชิ้นเนื้อพาบินไปฝูงแรงบ้างฝูงเหี่ยวบ้างฝูงนกตะกุมบ้างตามโฉบตอมโฉบนกตัวนั้นเพื่อให้ทิ้งชิ้นเนื้อนั้นอย่างนกตัวนั้นให้ปล่อยให้คายคารืหาบาดี ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรถ้าแรงหรือเหี่ยวหรือนกตระกุ่มนั้นไม่รีบสลัดทิ้งชิ้นเนื้อนั้นเสียไซมันจะถึงซึ่งความตายหรือได้รับทุกเจียนตายเพราะข้อนั้นเป็นเหตุมิใช่หรืออย่างนั้นพระเจ้าค่าขารืหบ,บดีด้วยเหตุนี้แหละสาวกของพระอริยเจ้าย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้ว่า กามทั้งหลายอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วว่ามีอุปมาด้วยชิ้นเนื้อเป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์มากทำให้ขับแคนใจมากและมีโทษอย่างยิ่งดังนี้ครั้นเห็นการมนั้นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วก็เว้นเสียโดยเด็ดขาดซึ่งความเพ่งมีประการต่างๆอันอาศัยอารมณ์ต่างๆแล้วเจริญซึ่งความเพ่งอันเดียว อันอาศัยอารมณ์อันเดียวอันเป็นที่ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือของอุปทานอันมีอยู่ในเหยื่อโลกโดยประการทั้งปวงแล